สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมพามาอัปเดตนะครับ ตู้ของเล่นสังกะสี Popeye ของที่ร้าน Tin and Toy นะ นี่อันนี้ร้านผมก็อยู่ที่สวนจตุจักรนะครับ ใกล้ๆสวนจตุจักรนะ ชื่อตึกแดงบางซื่อจังชั่นนะครับ ชั้น 3B ห้อง 234 นะ ขึ้นจากบันไดเลื่อนมาก็จะเห็นเลยนะครับ ร้านผมจะอยู่ตรงนี้นะ ก็วันนี้จะพามาดู ตู้ Popeye นะครับ เท่าที่มีตอนนี้นะ ก็จะมี เจ้า Popeye Back Puncher นะครับ ตัวนี้นะครับ นี่กลางจอเนี่ยฮะตัวนี้ แล้วก็มี Walking Popeye นะ ตอนนี้ผมเหลือแค่ 2 ตัวนะ มีเสื้อเขียวทาง ขวานะ กับเสื้อสีน้ำเงินทางซ้ายนะ แล้วก็มี Popeye Bubble นะครับ มีเจ้า Lantern ตะเกียง แล้วก็ตัวซีรีส์พวกเดียวกับ Popeye นะฮะ อันนี้จะโยกตัวนะ แล้วก็มี Popeye the Pilot นะ ตัวนี้เป็นตัวหายากนะ เป็นตัวลำสีแดงเขียวนะครับ แล้วก็มีเจ้า Popeye อยู่ในถังเบียร์นะครับ อันนี้ เจ้า Popeye กับโอลิฟนะครับ นั่ง อยู่บนหลังคานะ ยืนอยู่บนหลังคานะ แล้วก็เจ้า Popeye เดี่ยว ยืนอยู่บนหลังคานะครับ แล้วก็จะมีเจ้าตัวที่ ราคาสูงอีกตัวนะก็คือเจ้า Popeye ชก เป้ามวย ที่ลอยกลางอากาศนะตัวนี้ ก็เป็นงานหายากนะตัวนี้ราคาสูงนะ แล้วก็จะมีเจ้า Popeye Tank นะฮะรถถังนะอันนี้ ก็ อัปเดตนะสินค้าที่ร้านนะ ท่านใดสนใจ เกี่ยวกับพวกสังกะสีไขลานพวก Popeye งานเก่าของอเมริกากับญี่ปุ่นก็มาดูได้นะครับ ที่ร้าน Tin and Toy นะครับ สวัสดีครับ